สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็พบกันอีกหนึ่งคลิปหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานเพราะว่า ผมก็มีงานอื่นแล้วก็อีกอย่างว่าช่วงนี้ก็รถแต่ละคันที่ส่งมาคืออาการสาหัสมากๆนะบางคันก็ผุบางคันก็ต้อง เอ่อแปลงทำจุกจิกเยอะนะครับแปลงแก้ไขทำระบบไฟเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยมันก็เลยทำให้งานผมช้าแต่ว่าวันนี้ก็เสร็จมาอีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้นะครับใช้เวลานานพอสมควรเพราะว่า ก็บิ้วใหม่หมดนะครับคันนี้แปลงไฟเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์แล้วก็คันนี้อะไหล่แท้ ทั้งคันนะครับมีไม่กี่ชิ้นที่เป็นของ ของเทียบนะครับไม่กี่ชิ้นนะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับ นะครับจะเย็นๆมาดูคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ อันนี้นะครับมาดูเบาะก่อนเลยนะครับ เบาะอันนี้เป็นของแท้นะครับของแท้เก่าเก็บนะครับของแท้เก่าเก็บ นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับเดี๋ยวเปิดให้ชม เปิดดูใต้เบาะ อันนี้นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ ว่าเราต้องเปลี่ยนใหม่ของเก่าใช้ไม่ได้ดีแล้วอันนี้ลูกยางก็ซื้อมาใส่ใหม่นะครับลูกยางนี้ซื้อใส่ใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ลูกยางนี้ก็ซื้อใหม่มาใส่เลยนะครับ ใส่ใหม่นะครับมาดูงานนะครับ เก็บงานนะครับอันนี้ ฝาน้ำมันซื้อมาใส่ใหม่นะครับนะครับซื้อมาจากบริษัทนะครับสติกเกอร์พวกนี้มีขายอยู่นี่ครับอันนี้ของเก่านะครับ อันนี้ก็ของเก่านะครับ อันนี้เดิมนะครับอันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใส่ใหม่เลยนะครับตัวนี้ใส่ใหม่นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนน็อตใหม่หมดนะครับอันนี้ของเก่า ของเก่าแล้วก็เอามาทำให้มันดูสดใส ให้มันดูสดสวยขึ้นนะครับเดี๋ยวมาชมกันต่อไปสำหรับเหล็กกันตกอันนี้เหล็กเหล็กกันตกนี่เป็นของ ของเดิมแท้นะครับแต่ว่าเราเอามาชุบ นะครับเรามาชุบ ชุบใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูชมกันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นอ ของเทียบนะครับอันนี้สั่งมาจากบริษัทนะครับน็อตพวกนี้นะครับสั่งมาจากบริษัทนะครับ โช้คก็เป็นของ วาย เอส เอส นะครับ โช้คตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาชมกันไปเรื่อยๆนะครับชมแบบใจเย็นหน่อยวันนี้อันนี้ก็เป็นของเดิมนะครับของเดิมมาทำสีใหม่นะครับของเดิมนะครับ บางโซ่เป็นของเดิมนะครับ เดิมอันนี้ก็ซื้อมาใส่ใหม่ของเดิมแตกนะครับอันนี้ก็ไม่แพงนะครับ นะครับอันนี้ก็พักเท้าก็เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ นะครับ สติกเกอร์พวกนี้ยังมีขายอยู่นะครับ สติกเกอร์พวกนี้นะครับบอกแรงดันลมอะไรพวกนี้อันนี้ของแท้บริษัทนะครับ อันนี้มีขายนะครับนะครับสั่งมาจากบริษัทนี่ก็มีนะครับ แต่นะครับนี้ขาตั้งเดี่ยวนะครับ ของใหม่เลยนะครับสั่งมาจากบริษัทพวกน็อตต่างๆพวกนี้ จะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับน็อตบูทพวกนี้นะครับ นะครับตั้งขาตั้งคู่นะครับใหม่หมดเลยเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้แต่ว่าคันเกียร์นี้ก็เป็น ของเก่านะครับคันเกียร์คันเกียร์เป็นของ ของเก่านะครับชุบเอานี่ครับจะเห็นรอยนะครับรอยสึกหรอเอามาชุบเอานะครับ ชุบเอาอันนี้นะครับ โซ่สเตอร์ข้างในนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับยกชุดเลยนะครับ นี่ก็เป็นยางใหม่นะครับ ยางใหม่อันนี้ ของแท้นะครับ นี่ของแท้สั่งมาจากบริษัทนะครับโลโก้นี้นะครับยังไม่แกะสติกเกอร์ออกเลยนะครับ เห็นสติกเกอร์อยู่เลยนะครับเคลือบอยู่ ครับสติกเกอร์พวกนี้ยังมีขายอยู่นะครับยังมีขายเท่ๆอยู่ อันนี้โลโก้นี้เป็นของแท้นะครับเก่าเก็บนะครับแท้งานเก่าเก็บนะครับ อันนี้ก็แท้จากบริษัทนะครับอันนี้สั่งมาจากบริษัทเลยน็อตเนี่ยครับน็อตตัวนี้สั่งบริษัทอันนี้เป็นของเทียบนะของแท้ไม่มีแล้วนะครับเป็นของเทียบแต่ก็สวยงามอยู่นะครับสวยงามอยู่ อันนี้ก็เป็นของเทียบนะครับของเทียบนะครับ ของเทียบ ก็เลยต้องใช้น็อตเราต้องใช้น็อตเบอร์นี้น็อตหัวหัวหัวล่มนะครับถึงจะสวยเพราะว่าของของเทียบเนี่ยมันมัน รูมันไม่สวยถ้าเราใส่แหวนโตไปแล้วไม่สวย ก็เลยต้องดัดแปลงเพื่อใส่น็อตหัวล่มเข้าไปมันถึงจะสวยนะครับ อันนี้ก็บังลมก็เป็นของของเทียบนะครับอันนี้ก็ไม่สองร้อยกว่าบาท นี่เราก็ใส่น็อตแบบนี้นะครับถึงจะสวยนะครับใส่น็อตแบบนี้มันจะได้หัวมันมนๆจะได้มองดูแล้ว มองดูสวยนะครับมองดูเนียนตานะครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านนี้อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ ปลอกแขนเปลี่ยนใหม่อันนี้อันนี้ของ ของแท้นะครับ เรามาจากการทำสีใหม่นะครับ ทำให้มีชีวิตใหม่นะครับทำสีใหม่อะไรใหม่นะครับ นะครับ อันนี้สติกเกอร์พวกนี้ก็ ยังมีขายอยู่นะสติกเกอร์พวกนี้เท่ๆนะครับอันนี้ของแท้นะครับนี่แท้อันนี้ก็สั่งมา เปลี่ยน ใหม่พวกนี้คันนี้ไม่ใช้ได้นะครับแต่ว่าเกณฑ์น้ำมันไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมเติมน้ำมันไปร้อยหนึ่งแล้วมันยังขึ้นแค่นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นนะ ของเทียบเกรดเกรด เอ นะครับดีหน่อยอย่างดีหน่อย ครับสติกเกอร์พวกนี้ก็ยังยังมีขายอยู่นะสติกเกอร์พวกนี้ผมก็สั่งมาจาก Shopee นะครับผมจำชื่อร้านไม่ได้นะสวยงามอยู่นะถูกด้วยไม่ไม่กี่บาทนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นของแท้นะครับ เดี๋ยวมาชมด้านหน้ากันนะครับชมด้านหน้า มาชมด้านหน้าอันนี้กระจกกระจกสวยงามกระจกก็ไม่แพงนะเดี๋ยวนี้นะครับ นะครับ กระจกไม่แพงนะครับไม่แพง เดี๋ยวนี้มีขาย ครับ ครับชุดไฟหน้าพวกนี้ นะครับ ไฟแท้หมดเลยนะครับ ชุดไฟเลี้ยวไฟหน้านะครับแท้หมด หลอดใช้ของดีหมดเลยครับเราใช้ คันนี้ใช้ของดีหมดเลยนะครับทั้งคันเลยนะครับ ใช้เป็นของสเตนเล่ใช้อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ นี่แท้ครับ อันนี้สั่งมาจากบริษัท นี่สั่งมาจากบริษัทเลยนะครับตัวนี้สั่งใหม่มาเลยนะครับ สั่งใหม่มาเลยจากบริษัทเลยนะครับ แต่สำหรับตัวนี้โลโก้อันนี้เป็นของ แท้นะครับ นะครับ เป็นของแท้นะครับ เก่าเก็บนะครับ กุญแจคอเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลย ถ้วยคอบนล่างเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ นะครับถ้วยคอพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ อันนี้ทับทิมก็เป็นของเทียบนะครับ เป็นของเทียบ แต่ว่าเหล็กเหล็กรองเหล็กรองตะแกรงนี่เป็นของแท้นะครับ ส่งไปชุบนะครับ ส่งไปชุบ ชุบจริง ๆ แล้ว แพงแพงพอๆเท่ากับซื้อใหม่ ซื้อใหม่ร้อยแปดสิบ บางร้านก็สองร้อยยี่สิบนะครับ แต่ว่าไปชุบเนี่ยอันหนึ่งกับสองร้อยบาทนะครับ ไม่รวมค่าน้ำมันวิ่งไปชุบนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านนี้กันนะครับ บางโคนก็เป็นของแท้นะครับ แท้จากโรงงานนะครับ อันนี้มาดูน็อต น็อตพวกนี้แท้โรงงานหมดเลยนะครับ สายไม้สายเบรกไม้เลยนะครับ นะครับไม้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นของแท้นะครับ นะครับ มือลิงมือลิงเป็นของแท้นะครับ มือลิงพวกนี้นะครับ สปริงพวกนี้สั่งใหม่หมดเลยนะครับ สปริงพวกนี้นะครับ อันนี้สั่งมาเป็นชุดๆเลยนะครับ สั่งมาเป็นชุดจากบริษัทเลยนะครับเนี่ยนะครับ เข็มเข็มวัดผ้าเบรกนะครับ ผ้าเบรกข้างในใหม่หมดอันนี้ครับ ดุมดุมเป็นดุม ดุมเป็นดุมแท้นะครับ ดุมแท้สั่งมาเลยนะครับ สั่งมาใหม่หมดเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาชมไปเรื่อยๆนะครับ บางส่วนก็เป็นของแท้นะครับ อันนี้ อ่าสวยๆนะครับ อันนี้มีขายอยู่นะเยอะแยะอยู่นะ สามร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ว่าเราใช้น็อตตัวนี้นะครับ มันจะสวยหน่อยนะครับเวลาใช้น็อตนะครับ นะครับ ใช้น็อตตัวนี้มันก็จะสวยหน่อยนะครับ ใช้น็อตแบบนี้นะครับ แล้วก็ยึดน็อตแบบนี้นะครับ สวยหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านนี้กัน นี่ก็นะครับทับทิมเป็นของเทียบนะครับน็อตก็ ล้อก็เป็น ดี ไอ ดี นะครับ ตอนนี้เราใส่ ดี ไอ ดี นะครับ ดี ไอ ดี Japan นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น ดี ไอ ดี Japan นะครับ นะครับ ก็ อย่างนิดนึงถ้วยคออะไรพวกนี้เปลี่ยนใหม่อย่างที่บอกกุญแจคอใหม่หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เน้นรายละเอียดนะครับ กล่องก็เป็นของเดิมแต่ทำให้มันล้างทำความสะอาดให้สวยงามนะครับ นะครับเสื้อเสื้อสูบก็คันนี้นะครับอย่างที่เห็น แต่ว่าคันนี้อย่างที่บอกนะครับ เราเราไม่ได้ทำเครื่องเพราะว่าเครื่องมาดีอยู่แล้วนะเราก็แค่ยิงทรายเสื้อสูบเก็บงานบางส่วน แต่ว่ามันอาจไม่เนียนนะครับ มันไม่เนียนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราไม่ได้แกะเครื่องออกมายิงทราย ปกติผมทำเครื่องผมก็จะต้องแกะออกมายิงทรายทั้งคัน เพื่อให้มันสวยงามให้มันเนียน แต่ว่าคันนี้มันทำไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ผ่าเครื่องนะครับ มันก็จะ ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่อย่างที่เห็นนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ถอดเครื่องมาทำนะครับ อีกซีกหนึ่งเราก็ไม่ได้ทำเลยครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็ นะครับ นะครับ ก็อย่างที่เห็นเดี๋ยวมาชมกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็มาชม ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น อันนี้ การเบรกของเก่าชุบนะครับชุบอันนี้คอท่อเป็นของเทียมนะครับอันนี้เป็นแท้โลโก้นะครับ โลโก้สวยๆนะครับ ครับโลโก้สวยๆนี่ยางก็เท้าก็แท้อันนี้ก็ของแท้นะครับ ของแท้แต่ว่าเราส่งไปชุบมานะครับของแท้ยังใช้ได้อยู่ก็เลยส่งไปชุบมานะครับ ส่งไปชุบมาท่อก็เป็นท่อ แท้นะครับ ส่งชุบเหมือนกันครับส่งชุบเหมือนกันน็อตพวกนี้เราเปลี่ยนใหม่ครับ นะครับน็อตพวกนี้เราเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ซับเบรกเปลี่ยนใหม่แบตเตอรี่ในนี้เป็นเอ่อสิบสองโวลต์สิบสองโวลต์แปลงเป็นไฟสิบสองโวลต์แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับพักเท้า นะครับ ครับ ท่อก็เป็นอย่างนี้ครับ ครับ ของเก่านะชุบแล้วเอาไปเผาแล้วก็ชุบแล้วนะครับ อันนี้ก็ของแท้นะครับ ครับน็อตแล้ว นะครับหางปลาเนี่ยครับแท้หมด นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับ มือลิงพวกนี้แท้หมด ครับเปลี่ยนของแท้หมดเลยนะครับ ตาเบรก โชก็เป็น วาย เอส เอส นะครับแต่ไม่แน่ใจว่า วาย เอส เอส เกรดไหนผมก็ไม่แน่ใจแล้วก็ ก็แปดร้อยมั้งคู่หนึ่งครับพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดครับ น็อตพวกนี้ครับ ครับ บูชต่างๆเพลาต่างบูชเพลาสเตอร์บูชอ่าบูชล้อบูชอะไรพวกนี้เราเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเห็นไหมเข็มเข็มวัดผ้าเบรกนะครับ ใส่ใหม่เลยเป็นชุดเลยนะครับเข็มวัดผ้าเบรก ใหม่หมดเลยนะครับอย่างที่เห็นนะครับ พยายามเน้นรายละเอียดนะครับ นะครับ แต่มาดูท้ายกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแท้หมดเลยนะครับ นะครับ อันนี้แท้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นนี่นะครับตุ่มยางก็แท้นะครับ นะครับลองป้ายทะเบียนอันนี้ก็เป็นหางเต่า หางเต่าเป็นนะครับเป็นแท้นะครับ น็อตพวกนี้นะครับสั่งจากบริษัทหมดเลยนะครับยังมีขายอยู่นะครับ สั่งจากร้านสมบัติยานยนต์นะครับ นะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับก็เสร็จแล้ว หนึ่งคัน เดี๋ยวมาชมกัน นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยแต่ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะว่าเรากำลังทำคันไหนอยู่นะครับช่วงนี้ก็ช้าบ้างอะไรบ้างก็ขอประทานอภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับรถแต่ละคันก็ค่อนข้างจะรายละเอียดเยอะนะครับนะครับแต่ละคันมันกำหนดเวลาไม่ได้อย่างที่เราคิดนะครับ มันต้องแก้ไขดัดแปลงอะไรนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ